วันนี้ลูกค้าก็สั่งกรอบรูปนะคะ เจ้าเดียวมาห้าบานค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะผูกโบให้ลูกค้ากันนะคะ เป็นภาพเรือสำเภานะคะ แล้วก็ปลาคาร์ฟค่ะ ทั้งหมดห้าบานนะคะนำไปมอบเป็นของขวัญอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราก็จะผูกโบนะคะ เราก็จะแพ็คห่อให้ลูกค้าอย่างดีเลยค่ะ เราจำหน่ายกรอบรูปออนไลน์นะคะ ลูกค้า เป็นของขวัญของที่ระลึกมอบงานมงคลต่างๆ ได้ทุกโอกาสพิเศษได้เลยค่ะ ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านใหม่เปิดกิจการใหม่ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ยังหาของขวัญไม่ได้นะคะ ช่วงปีใหม่หรือว่าหลังปีใหม่จะไปมอบให้กับคนพิเศษก็สั่งกับเราได้เลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ใครจะเข้ามาเลือกที่ร้านก็ได้ค่ะ ชื่อร้านตั้งใจรวยนะคะ อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เปิดแปดโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ ขายออนไลน์จัดส่งทั่วประเทศเลยลูกค้าจ๋ากรอบเราจะใช้กรอบหนาอย่างดีเลยนะคะ แล้วเวลาแพ็คไปเราก็แพ็คให้ลูกค้าอย่างดีเลยค่ะ รูปมีให้เลือกหลายแบบนะคะ เราจำหน่ายภาพฮวงจุ้ยภาพมงคลนะคะ ภาพฮวงจุ้ยก็จะมีม้ามีปลา มีเรือ มีมังกรน้ำตกนะคะ วิวธรรมชาติสวยๆค่ะ หรือว่าใครอยากจะได้พระเกจินะคะ เราก็มีค่ะ มีหลายขนาดเลยนะคะ รูป ใครสนใจเข้ามาเลือกที่ร้านเราได้เลยนะคะ ปิดดึกนะคะ มีโบให้ลูกค้าด้วย ถ้าลูกค้าจะผูกโบนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าก็รีวิวให้ดูแล้วนะคะ ใครจะกดสั่งซื้อหรือว่าใครจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักแชทเข้ามาได้เลย หรือว่าจะมาที่ร้านก็เปิด Google Map มาได้เลยค่ะ พิมพ์ว่าร้านตั้งใจรวยนะคะ ก็จะเจอพิกัดร้านของเรานั่นเองค่ะ คลิปนี้แม่ค้าไปก่อนนะคะ ใครดูอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ